จากวันนั้นถึงวันนี้10 ปีกว่า ที่เรามาร่ำเรียนเขียนหนังสือ อ่านกอขอกออากาคัดลายมือ แล้วเขียนชื่อตัวเองได้ไม่อายใคร อนุบาล1ถึง2ลองลำดับ ครูเรียมกับครูบังออนสั่งสอนให้ ฝึกให้ทำกิจทุกสิ่งอย่างจริงใจ ฉันจึงได้รับความรู้สู่สังคม ขึ้นป.1น่าภูมิใจมิใช่ย่อย มีครูน้อยเอาใจใส่ได้เหมาะสม แม้ครูดุสอนเข้าท่าน่านิยม คนชื่นชมว่าสอนดีมีค่าควร มาป.2นึกถึงครูผู้สันทัด อุบลรัตน์ระเบียบดีมีคุณล้วน ชอบร้องเพลงไพเราะจริงยิ่งรันจวน ครูมาด่วนรีบอารีนี้เราไป เลื่อนชั้นมาป.3ตามวิธี ครูอารีเอื้ออาทรแสนอ่อนไหว เป็นแบบอย่างที่ดีของครูไทย ช่วยสอนให้ศิษย์ทุกคนเป็นคนดี มาป.4มีครูอ้อยคอยอบรม คอยเพาะบ่มคูณหารคิดคณิตนี้ สอนเข้าใจคำนวณได้แสนยินดี แล้วครูนี้เป็นครูใหญ่ไม่นำพา ถึงป.5หน้าพิลมสมฤดี ครูสุมารีเจ้าระเบียบเนียบหนักหนา ภาษาไทยสอนได้ดีมีคุณค่า ได้ชื่อว่าเป็นครูดีสีแผ่นดิน ครูป.6ช่างน่ารักประจักษ์จิต มีความคิดสร้างสรรค์ในทางศิลป์ สอนเขียนภาพระบายสีเป็นอาจิน เขตท้องถิ่นประกวดได้ให้รางวัล จบ ประถมต่อมัธยมชั้นม.1 ครูสวยซึ้งณัฐวีมีสีสัน มุ่งมั่นสอนอังกฤษจิตผูกพัน ผลงานนั้นระดับเขตประเทศไทย มัธยมสองครูแสนดีมีเสน่ห์ สอนไทยเทใจมุ่งมั่นไม่หวั่นไหว เสียสละทุ่มเทแรงทั้งกายใจ หวังเพียงให้ลูกศิษย์ดีมีคุณธรรม ปีสุดท้ายสู่ม.3 ตามระบอบ ครูวิชอบดูแลดีไม่มีถลำคอยอุดหนุนอุ้มชูอยู่ประจำ เพื่อชักนำศิษย์ให้รู้สู่ม.ปลาย ครูเสริมศักดิ์นักเรียนรักมีศักดิ์ศรี ครูสุรินทร์สอนดนตรีมีจุดหมาย นาทินันธนาชัยมอบใจกาย จนวันตายศิษย์ยังรักปรับดวงใจ ขอบพระคุณครูทุกท่านที่สรรสร้าง สอนทุกอย่างสร้างทุกสิ่งแสนยิ่งใหญ่ ขอยกย่องครูบ้านแถวจากหัวใจ เทิดทูนไว้เนื้อกล่าวทุกเช้าเย็น ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อวยชัยให้ท่านมีสุขหมดทุกเข็ญ รวยลาภยศสรรเสริญไม่วายเว้น ขอให้เป็นดังหลักชัยใบเสมา พวกเราขอขอบคุณพระคุณครูทุกท่าน ผู้อำนวยการวิรชัยเกิดประกอบ คุณครูทุกท่านที่ได้อบรมสั่งสอนพวกเรามาจนประสบความสำเร็จและมีวันนี้ พวกเราขอตอบแทนพระคุณของท่านด้วยการตั้งใจเรียน ประพฤติตนเป็นคนดี และจะสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนบ้านแถววิทยาคารของเรา ขอบคุณค่ะ